สวัสดีครับ ผมเดชาจงสถาพงษ์พันธ์ ผมขอรับคำท้าจากทางคุณทิติโตวิวัฒน์จากบริษัทธรรมสรจำกัด เพื่อร่วมกิจกรรม Ice Bucket Challenge จากกิจกรรมครั้งนี้ผมขออนุญาตบริจาคเงินส่วนหนึ่งให้แก่ มูลนิธิเด็กเพื่อเด็กผู้ยากไร้ และหลังจากนี้ผมขออนุญาตส่งคำท้าไปยังผู้ที่ผมให้ความเคารพ3ท่าน ท่านแรกก็คือคุณเป้ คุณวุฒิไกร ดิษฐเนตรจากบริษัทโฮมโปรเซ็นเตอร์จำกัดมหาชน ท่านที่2ก็คือเฮียจอนะครับ คุณชัยนรินทร์จรัสจิราวัฒน์จากบริษัทธรรมสรจำกัด และท่านสุดท้ายคือคุณเปียกนะครับ คุณชวนชม สัมพันธวงศ์นะฮะจากบริษัทธรรมสรเช่นเดียวกัน หวังว่าทั้ง3ท่านคง รับคำท้าจากทางผมเพื่อทำบุญร่วมกันนะครับ ขอบคุณครับ เจอกัน หนาวคักๆ